การเดินทางของช้อนทองคำวิเศษครับสลับตัวตนได้ ในตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้ว ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของช้อนทองคำวิเศษ มีอิทธิฤทธิ์ในการสลับตัวตนกับใครก็ได้ตามที่ใจเรานั้นต้องการ ที่ตอนนี้ครับมันกำลังจะนำพาหนึ่งชีวิตอย่างอีซึงชอนพระเอกของเรามาถึงทางตันเข้าแล้ว หลังจากที่พยายามจะโค่นล้มประธานฮวังจากบัลลังก์ซึ่งบอกเลยครับว่าการจะล้มท่านประธานแกได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน ตัวของพระเอกเองครับมีสิ่งที่จะต้องแลกมาด้วยเช่นกัน เพราะท่านประธานแกไม่อยู่เฉยแน่ แถมการสลับตัวตนครั้งสุดท้ายในชีวิตของพระเอกนั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่วันแล้ว ซึ่งเราคนดูก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ครับว่าพระเอกจะตัดสินใจอย่างไร จะกลับไปเป็นอีซึงชอนเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าการเลือกในครั้งนี้ของเขาครับ มันกำลังจะส่งผลต่ออนาคตของพระเอกไปตลอดกาลและสุดท้ายครับอย่าลืมว่าใครก็ตามที่ใช้ช้อนทองคำคนคนนั้นจะต้องชดใช้ด้วย สวัสดีครับผมหมอโบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Disney Plus อย่างเรื่อง Golden Spoon ใน อี พี ที่ สิบหก กันแล้วครับ อี พี สุดท้าย ใครที่ไม่เคยดู อี พี ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกครับได้ถูกอัยการจับตัวไปจากการตลบหลังของควอนโยฮัน หรืออีกชื่อหนึ่งครับประธานฮวังคุณพ่อของพระเอกเองนั่นแหละทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยโดนกล่าวหา ว่าเขาเป็นคนร้ายในคดีของท่านประธานา ซึ่งตัวพระเอกนั้นไม่ยอมถูกจับง่ายๆสิครับ เขาจัดการหลบหนีการจับกุมจากอัยการในทันที โดยมีคนขับรถส่วนตัวครับ เป็นคนช่วยพาซิ่งหลบหนีไปอย่างเฉียดฉิว จนในตอนนี้ครับ ข่าวการจับกุมของตัวพระเอกนั้น ก็ได้กลายเป็นข่าวโด่งดังชั่วข้ามคืน ที่ว่าฮวังแทยงครับ คือคนร้ายตัวจริงในคดีของท่านประธานา ในขณะที่ทางฝั่งซึงชอนในตอนนี้ ได้เดินทางมาหายายแก่ขายช้อนทองคำครับ เนื่องจากเขาในวันนี้ต้องการขอเงินคืนเพราะไม่ได้ใช้ช้อนทองคำที่ว่านั้นแล้ว ซึ่งคำพูดนี้นี่แหละครับ ก็เลยทำให้ยายขายช้อนทองค่อนข้างประหลาดใจ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่แกขายมาเนี่ย ไม่เคยมีใครครับเอาช้อนทองมาคืนให้กับแกมาก่อน ซึ่งช้อนนั้นเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้ คุณยายก็เลยถามเขากลับไปครับ ว่าทำแบบนี้เนี่ยจะไม่เสียใจภายหลังเหรอ ซึ่งชอนก็เลยตอบไปด้วยความมั่นใจครับว่าไม่อย่างแน่นอน เพราะว่าพ่อแม่ที่เขามีอยู่ในตอนนี้ พวกเขาดีที่สุดแล้ว ในขณะที่ทางฝั่งโอยอจินครับก็โทรหาซึงชอน เพื่อบอกข่าวเรื่องของพระเอกให้กับเขาได้รับทราบ มันก็เลยทำให้ตัวซึงชอนนั้นไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เลยมาโวยวายที่บ้านของแทยงสิครับ แล้วบอกกับฮยอนโดตัวปลอมไปว่า เขานั้นเป็นคนจัดการกับพ่อนางเอก ไม่ใช่ฮวังแทยงแต่อย่างใด และเท่านั้นยังไม่พอครับ นายยังขโมยชีวิตคุณพ่อแท้ๆของเขามาใช้อีกต่างหาก ซึ่งประธานฮวังก็ท้าซึงชอนกลับไปสิครับ ว่าถ้านายไม่พอใจก็ไปแจ้งตำรวจซะสิ ถ้าแกหาหลักฐานเอาผิดฉันได้นะ ก็เอาเลย ตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อบ้าง ที่หนีการจับกุมมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จู่ๆซึงชอนก็โทรมาบอกกับพระเอกครับถึงเรื่องที่เขาหลอกถามฮยอนโดมาเมื่อสักครู่นี้ว่าตัวเขาครับไม่เคยกลับไปหายายขายช้อนทองคำเลยเพื่อฟังกฎข้อสุดท้ายของช้อนทองที่จะบอกเอาไว้ว่าใครก็ตามครับที่ใช้ช้อนทองคำนั้นในการกินข้าวเข้าไปคนที่ใช้ช้อนทองอันนั้นครับจะได้รับความทรงจำทั้งหมดของเจ้าของช้อนทองในทันทีเหมือนกับตอนที่เคยเกิดขึ้นกับคุณพ่อของซึงชอนมาก่อนนั่นเองครับซึ่งพอพระเอกรู้ว่าฮยอนโดนั้นไม่เคยรู้กฎข้อนี้มาก่อนก็เลยจัดการวางแผนการบางอย่างขึ้นมาก่อนอื่นครับต้องเริ่มต้นจากการหาช้อนทองของฮวังฮยอนโดให้เจอก่อนซึ่งบอกเลยครับว่ามันก็ไม่ค่อยง่ายสักเท่าไหร่นักจนพระเอกเองก็นึกขึ้นได้ว่าที่พิพิธภัณฑ์ของอเล็กบูครับมีสิ่งของที่ฮยอนโดมาฝากไว้ที่นี่มากมายเป็นทรัพย์สินสมบัติครับที่เขาต้องการมาจัดแสดงและหนึ่งในนั้นก็มีช้อนทองคำอะไรบางอย่างติดมาด้วยเพราะว่าตัวฮยอนโดคิดว่าเขาคงไม่ได้มีโอกาสในการใช้ช้อนทองคำที่ว่านั้นอีกแล้วก็เลยเอามาจัดแสดงโชว์เลยละกันตัดกลับมาที่ทางฝั่งของยอจินกันบ้างครับได้บอกกับนางเอกว่าในตอนนี้จะต้องรีบตามหาพระเอกให้เจอให้ได้เพราะว่าเขาอาจจะถูกเก็บปิดปากก่อนก็เป็นได้ซึ่งวิธีการจะช่วยเขาได้ในตอนนี้เลยก็คือต้องให้พระเอกครับกลับไปเป็นอีซึงชอนเหมือนเดิมสิแล้วปล่อยให้ฮวังแทยงตัวจริงโดนตำรวจจับไปดำเนินคดีต่อเพราะว่าวันนี้ครับก็เป็นวันครบรอบสิบปีที่ตัวของพระเอกจะต้องไปเจอกับยายขายช้อนทองแล้วเพราะว่ายอจินเองไม่สนใจครับว่าแทยงจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เขาได้กลับคืนร่างเดิมแล้วซึ่งนางเอกก็ไม่โอเคสิครับการจะให้ซึงชอนรอดแต่ว่าแทยงโดนเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันนางเอกก็เลยตั้งใจว่าจะหาทางอื่นครับในการช่วยทั้งสองคนนี้ให้ได้ก่อนที่ตัวของพระเอกนั้นจะโทรหานางเอกเพื่อบอกอะไรบางอย่างกับเธอในตอนนั้นครับนางเอกก็เลยรีบออกไปข้างนอกในทันทีโดยที่เธอเองก็หารู้ไหมว่าในตอนนี้ครับมีสายตำรวจสะกดรอยตามเธอไปแบบติดๆและตามเข้าไปจับกุมเธอครับเมื่อเดินทางไปถึงที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วนั้นตัวของนางเอกครับเดินทางไปสารภาพบาปกับบาทหลวงไม่ใช่การนัดพบกับพระเอกอย่างที่ตำรวจคิดกันไว้ซึ่งนี่ครับเป็นแผนการที่พระเอกได้วางไว้ทั้งหมดเพราะว่าเขาเองก็รู้ครับว่านางเอกถูกสะกดรอยตามอยู่นั่นเองเพราะว่าตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่บ้านของซึงชอนไปก่อนโดยมีแม่ของซึงชอนครับเป็นคนคอยดูแลเขาอย่างใกล้ชิดและไม่คิดว่าฮวังทายงคนนี้เป็นฆาตกรตัวจริงคุณแม่ของซึงชอนครับได้ทำอาหารมื้อโปรดให้กับพระเอกได้ทานแน่นอนสิครับว่าตัวของพระเอกนั้นก็หยิบช้อนทองคำบางอย่างขึ้นมามันคือช้อนทองคำของโยฮันเองนั่นแหละที่ได้เก็บเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของอเล็กบูครับซึ่งอเล็กเองก็ยอมให้พระเอกเอามันมาได้แต่โดยดีเพราะว่าเขานั้นเชื่อใจพระเอกแบบเต็มๆว่าจะใช้มันในทางที่ถูกต้องแล้วพระเอกก็จัดการใช้ช้อนทองคำที่ว่านั้นกินข้าวเข้าไปในทันทีแล้วภาพความทรงจำทั้งหมดของควอนโยฮันในอดีตครับก็หลั่งไหลเข้ามาในสมองของพระเอกแบบเต็มๆตั้งแต่ความทรงจำในวัยเด็กจนถึงวัยโตเลยก็ว่าได้รวมไปถึงเหตุการณ์ที่ฮยอนโดตัวจริงนั้นถูกจัดการเก็บทิ้งโดยฝีมือของคอนโยฮันเองนั่นแหละครับและคนที่จัดการกับท่านประธานาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ตัวคอนโยฮันเองนั่นแหละที่เขาจำเป็นต้องจัดการกับท่านประธานาเพราะว่าเขาบังอาจเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาแบล็กเมลได้ซึ่งหลังจากที่ตัวของพระเอกรู้เรื่องราวทั้งหมดของคอนโยฮันหมดแล้วเนี่ยเขาก็จัดการครับเดินทางออกจากบ้านของซึงชอนในทันทีแล้วบอกลาแม่คนนี้ครับก่อนจะจากไปแล้วรีบเดินทางไปพบกับนางเอกในทันทีเพื่อบอกเธอครับถึงเรื่องไฟล์ต้นฉบับของกล้องวงจรปิดที่โยฮันนั้นจัดการกับฮยอนโดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกแล้วก็ซึงชอนครับเริ่มช่วยกันออกตามหาคลิปที่ว่านั้นจากกล้องของเก่าของพ่อของนางเอกในขณะที่ตัวของพระเอกครับก็เดินทางกลับบ้านของตนโดยไม่เกรงกลัวการถูกจับเลยสักนิดซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เลี้ยงครับที่เกลียดฮยอนโดแบบขั้นสุดก็ได้มาขอให้พระเอกนั้นช่วยเธออีกแรงหนึ่งซึ่งมันก็เข้าทางเขาเลยสิครับที่ต้องการจะโค่นประธานฮวังอยู่แล้วจนเมื่อประธานฮวังนั้นแกกลับถึงบ้านก็ได้เจอเข้ากับพระเอกกำลังดื่มกาแฟรออยู่อย่างสบายใจโดยเขาเองครับก็บอกกับประธานฮวังไปว่าได้บริจาคเงินกองทุนซุกซ่อนของโดชินกรุ๊ปหลายล้านล้านวอนไปหมดเกลี้ยงแล้วซึ่งในตอนแรกประธานฮวังไม่เชื่อหรอกครับพระเอกจะทำมันได้ยังไงข้อมูลบัญชีลับที่ว่านี้มันเป็นความลับของเขาเพียงแค่คนเดียวแต่พอเช็คข้อความที่เด้งเข้าโทรศัพท์เท่านั้นแหละครับมันเป็นจริงตามคำพูดของพระเอกทุกประการก่อนที่ตัวเขาครับจะหยิบช้อนทองของฮยอนโดตัวปลอมขึ้นมาเนี่ยแล้วบอกกับเขาไปว่าตัวของประธานฮวังครับไม่รู้ถึงกฎข้อสุดท้ายของช้อนทองใช่ไหมล่ะซึ่งปรากฏว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเพราะว่าเขาไม่เคยกลับไปหายายขายช้อนนั้นอีกแล้วพระเอกก็ได้อธิบายกฎที่ว่านี้ให้กับฮยอนโดได้ฟังว่าใครก็ตามที่เอาช้อนทองคำของเขาไปกินข้าวแล้วจะได้เห็นอดีตทุกอย่างครับของเจ้าของช้อนและพระเอกก็ได้เห็นมันแล้วทุกบาปครับที่ฮยอนโดเคยได้ก่อตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันในขณะที่ช่วงเวลานั้นเองครับหัวหน้าของนางเอกก็เรียกเธอไปพบเป็นการส่วนตัวเพราะทางสำนักข่าวของเธอในตอนนี้เนี่ยได้เจอเข้ากับคลิปกล้องวงจรปิดครับที่โยฮันนั้นจัดการกับฮยอนโดไปเมื่อหลายปีก่อนมันแทรกอยู่ในคลิปสัมภาษณ์ของพ่อนางเอกครับซึ่งสำนักข่าวนี้เองก็ไม่กล้าครับจะเอาคลิปที่ว่านี้มาเปิดเผยต่อสาธารณชนเพราะเกรงกลัวต่ออำนาจของฮยอนโดมากๆมันก็เลยทำให้นางเอกคิดไม่ตกครับว่าจะจัดการเผยแพร่คลิปนี้ไปได้อย่างไรกันตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อบ้างเขาได้บอกกับประธานฮวังไปว่าต้องการอยากจะให้โอกาสเขาครับในการสารภาพความผิดทั้งหมดแล้วก็มอบตัวกับทางกรมตำรวจซะและทุกอย่างครับจะจบลงด้วยดีแต่ประธานฮวังก็บอกกับพระเอกไปตามตรงว่าทั้งชีวิตนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับนอกจากสิ่งที่เรียกว่าเงินเพราะมีแค่เงินเท่านั้นที่มันไม่เคยทรยศใครแต่การเฝ้ามองดูพระเอกครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เขาปลื้มปิ่มจริงๆและภูมิใจในตัวของพระเอกและอยากให้เขาครับเป็นลูกแท้ๆของตนจริงๆนะแต่ไม่ว่ายังไงครับเขาก็ไม่ยอมมอบตัวโดยเด็ดขาดและไหนๆเรื่องมันต้องจบลงแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลแล้วครับที่ประธานฮวังจะไว้ชีวิตพระเอกให้มีชีวิตรอดต่อไป เขาจัดการครับเข้าไปรัดคอของพระเอกเพื่อหวังให้เขานั้นขาดใจไปอย่างช้าๆแล้วจบเรื่องนี้ในทันทีตัดกลับมาที่ทางฝั่งของโอยอจินกันบ้างครับเธอในตอนนี้ตั้งใจบอกความจริงกับสื่อเป็นคลิปที่ฮยอนโดนั้นจัดการกับโยฮันเมื่อหลายปีก่อนที่นางเอกเอมาขอความช่วยเหลือจากยอจินครับให้เธอเป็นคนแฉเรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าไม่มีสำนักข่าวไหนครับกล้าทำข่าวนี้เลยและเมื่อคลิปที่ว่านี้ถูกเผยแพร่ไปทางโลกอินเทอร์เน็ตครับหลายๆคนที่เห็นคลิปนี้ก็แทบไม่เชื่อสายตาตนเองเพราะว่าประธานฮวังครับเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริงๆหลักฐานคาตาแบบนี้ครับบอกเลยว่าดิ้นไม่หลุดเป็นแน่ส่วนทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้ครับที่โดนรัดเกือบจะเดี้ยงแล้วเนี่ยก็สามารถสลัดตัวเองครับออกจากฮยอนโดได้สำเร็จแล้วจัดการสวนกลับประธานฮวังอย่างหนักครับจนพระเอกเองก็สบโอกาสตั้งใจว่าจะส่งประธานฮวังไปคุยกับรากมะม่วงให้ได้เพราะว่าเขาในตอนนี้บันดาลโทสะจริงๆแต่ทว่าซึงชอนครับได้เข้ามาห้ามพระเอกไว้ได้ทันแล้วพูดเตือนสติเขาครับให้คิดถึงคุณพ่อที่ตายไปให้มากๆว่าคุณพ่อนั้นคงไม่ต้องการให้พระเอกมือเปื้อนเลือดหรอกจริงไหมปล่อยให้กฎหมายนั้นจัดการกับประธานฮวังไปเหอะอย่าทำอะไรเขาเลยเพราะว่าความรุนแรงครับไม่เคยเป็นทางออกสำหรับทุกเรื่องซึ่งในระหว่างที่พระเอกกับซึงชอนกำลังสนทนากันอยู่นั้นฮยอนโดในตอนนี้ก็สบโอกาสครับฟื้นตื่นขึ้นมาจัดการฟาดแจกันใส่ทายงจนเขาเองก็สลบไปแล้วประธานฮวังก็เตรียมตัวจะหนีไปครับเพื่อกบดานสักที่หนึ่งทว่าในตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็เดินทางมาถึงที่บ้านแบบพอดีเดะโดยนี้ก็เป็นฝีมือของแม่เลี้ยงเองนั่นแหละที่ต้องการจัดการกับสามีของเธออย่างเด็ดขาดด้วยการส่งเขาเข้าคุกให้ได้ในข้อหาที่ทำให้ลูกชายของเธอครับต้องไปคุยกับรากมะม่วงแบบนั้นแล้วประธานฮวังครับก็ถูกส่งตัวเข้าซังเตในทันทีแล้วตัวฮวังแทยงกับซึงชอนครับก็เริ่มปรับความเข้าใจกันได้คือซึงชอนในตอนนี้ค่อนข้างดีใจมากๆที่เขาได้รู้สึกเหมือนมีแม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแม่ซึงชอนนั้นดูแลเขาเป็นอย่างดีครับและมีความสุขมาโดยตลอดและถ้าซึงชอนเลือกได้เขาขอไม่กลับเป็นฮวังแทยงอีกตลอดไปซึ่งพระเอกก็ยอมรับในการตัดสินใจในครั้งนี้ของเขานะครับก่อนที่ตัวของพระเอกนั้นจะขึ้นรถไปกับทางตำรวจเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเขาครับให้กับตำรวจได้รับทราบนางเอกในตอนนี้นั้นขอบคุณยอจินจริงๆที่ยอจินช่วยนำเสนอความจริงของข่าวในเรื่องนี้จนจัดการโค่นล้มประธานฮวังครับจนเข้าสังเตได้สำเร็จแน่นอนว่านักข่าวแต่ละคนเนี่ยก็มารุมถามยอจินกันเต็มไปหมดครับว่าเธอเอาคลิปที่ว่านั้นมาได้จากไหนเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเลยครับที่ประธานวังมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศพัวพันกับคดีการตายครับของเพื่อนสนิทของตนซึ่งตัวยอจินก็มาได้จางกุลนี่แหละครับได้เข้ามาช่วยกันนักข่าวเอาไว้มันก็เลยทำให้ตัวของยอจินครับประทับใจในตัวของจางกุลมากๆแล้วเริ่มมีความรู้สึกอะไรบางอย่างกับเขาอย่างเป็นทางการตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันต่อเขาในตอนนี้ครับถูกอัยการสั่งฟ้องพร้อมกับฮวังฮยอนโดในข้อหาคดีของประธานนาเองนั่นแหละซึ่งคนขับรถส่วนตัวของพระเอกครับก็จัดการขุดใต้ต้นไม้จนเจอเข้ากับอาวุธสังหารที่ฮยอนโดครับแอบซุกซ่อนเอาไว้บางที่ซึ่งการที่พระเอกรู้ความลับในเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับอย่าลืมว่าพระเอกเห็นทุกความทรงจำของฮยอนโดมาหมดแล้วรวมไปถึงที่ซ่อนของอาวุธสังหารเองก็ตามมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนั้นหลุดพ้นข้อกล่าวหาในคดีของประธานนาในทันทีแล้วนางเอกครับก็มาแสดงความยินดีกับพระเอกถึงเรื่องทุกอย่างที่จบลงด้วยดีแบบนี้แต่พระเอกก็ได้บอกกับนางเอกไปตามตรงว่า เขารอดจากคดีประธานนาก็จริงครับแต่อย่าลืมว่าเขามีคดีความเรื่องปั่นหุ้นที่ยังจะต้องขึ้นศาลอีกตั้งหลายครั้งแต่อย่าห่วงเลยครับทุกอย่างจะต้องจบลงด้วยดีตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งของประธานฮวังกันต่อบ้างที่ได้อยู่ในห้องสืบสวนสอบสวนครับกับทนายคนสนิทที่ทนายเองได้บอกกับประธานไปว่ามีคนเจออาวุธสังหารของพ่อนางเอกเข้าแล้วคุณทนายก็บอกกับประธานไปตามตรงนะครับว่าโอกาสรอดของเขานั้นมีน้อยมากๆเลยมันก็เลยทำให้ตัวของประธานวังนั้นโกรธแค้นพระเอกมากๆและต้องการจะเอาคืนเขาครับก่อนที่ตนนั้นจะถูกส่งเข้าซังเตและประธานวังก็มอบหมายงานอะไรบางอย่างให้กับทนายโกไปทำให้เรียบร้อยซะก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดมาที่ใครบางคนในตอนนี้กำลังผสมสารอะไรบางอย่างลงไปในน้ำส้มครับที่บ้านของฮวังแทยงซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับตอนที่พระเอกของเรานั้นเดินทางกลับมาถึงที่บ้านพอดีเพื่อทำการเก็บข้าวเก็บของย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ซะจนตัวของพระเอกครับได้เจอเข้ากับหนุ่มคนสวนคนใหม่ที่ได้มาทำงานที่บ้านของพระเอกได้สักพักหนึ่งแล้วโดยหนุ่มคนสวนคนนี้ครับได้มาขอร้องพระเอกว่าก่อนหน้านี้ประธานวังได้สั่งให้เขานั้นตัดต้นไม้ที่เขารักมากๆและเขาเองก็ไม่อยากตัดครับเพราะว่าเสียดายมันเลยขอเก็บมันไว้จะได้เป้าแน่นอนสิครับว่าตัวของพระเอกนั้นไม่ใช่คนที่ใจไม้ไส้มาดันก็เลยยอมให้คนสวนนั้นทำตามคำขอแต่โดยดีเก็บต้นไม้นั้นเอาไว้ได้ครับและพระเอกก็ขอตัวจากนางเอกครับไปเก็บของในบ้านสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขากลับออกมาซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีแม่บ้านครับเข้ามาเสิร์ฟน้ำส้มในห้องของเขาแบบพอดีเด๊ะมันเป็นแก้วเดียวกันครับกับที่มีใครบางคนใส่สารอะไรบางอย่างเข้าไปแล้วพระเอกก็หยิบมันขึ้นมาสิครับเตรียมพร้อมจะดื่มมันเข้าไปแบบเต็มๆระยะเวลาได้ผ่านไปหลายสิบนาทีเศษแม่เลี้ยงในตอนนี้ครับต้องการจะเข้าไปหาฮวังแทยงถึงในห้องเพื่อทำการบอกลาเขาอย่างเป็นทางการสักทีหลังจากที่จัดการกับท่านประธานวังได้สำเร็จร่วมกันแล้วเนี่ยและเมื่อแม่เลี้ยงได้เปิดประตูห้องของฮวังแทยงเข้ามาเท่านั้นแหละครับก็ได้เจอเข้ากับคราบเลือดจำนวนมากและปิดท้ายครับด้วยร่างไร้วิญญาณของฮวังแทยงแล้วแม่เลี้ยงครับก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจจัดการโทรแจ้งตำรวจและก็ปอเต็กตึงในทันทีแน่นอนว่าตัวนางเอกได้เห็นรถกู้ภัยเดินทางมาที่หน้าบ้านของพระเอกเธอนั้นก็ตกใจมากๆเธอคิดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้หรือเปล่าและเธอหวังลึกๆครับว่าฮวังแทยงในตอนนี้จะยังคงปลอดภัยและเมื่อเธอเข้ามาในบ้านเท่านั้นแหละครับก็ได้พบกับความจริงที่ว่าฮวังแทยงในตอนนี้ได้จากโลกนี้ไปอย่างเป็นทางการแล้วครับมันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกรับไม่ได้อย่างแรงที่ต้องมาสูญเสียคนรักไปแบบนี้แล้วเธอเองครับก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักปิดตำนานมหาเศรษฐีหนุ่มอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งจนเวลาครับได้ผ่านไปสามปีเศษๆซึ่งชอนในตอนนี้ได้กลายเป็นนักเขียนการ์ตูนครับตามความฝันที่เขาได้ฟาดฟันเอาไว้และเท่านั้นยังไม่พอตัวของซึงชอนในตอนนี้ยังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและโด่งดังครับจากการเขียนการ์ตูนเรื่อง Golden Spoon ขึ้นมาหรือว่าเรื่องราวของช้อนทองคำนั่นเองก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับซึงชอนกลายเป็นคนรวยไปแล้วมีอพาร์ตเมนต์หรูกลางเมืองในขณะที่ซึงอาครับก็แต่งงานกับมุนกีคนขับรถคนสนิทของพระเอกนั่นเองครับเรียกได้ว่าแต่ละคนในตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก่อนที่ตัวของนางเอกนั้นจะพาตัวซึงชอนมาทานข้าวที่ร้านของป้าคนบ้าที่ป้าคนนี้ครับเคยขโมยกระเป๋าเดินทางของนางเอกไปที่มีเงินจำนวนห้าร้อยล้านวอนเพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับตอนนี้นั้นเธอคนนี้มีร้านอาหารเป็นของตัวเองแล้วและมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับที่ตนเองโดนสลับช้อนทองคำไป ก่อนที่ตัวซึงชอนจะบอกกับนางเอกไปว่าฮายอนโดในตอนนี้ครับกำลังจะถูกปล่อยตัวแล้วนะมันก็เลยทำให้นางเอกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นั่นก็เป็นเพราะว่าคดีความที่ฮยอนโดเคยก่อมันมีมากมายซะเหลือเกินนี่ยังไม่รวมคดีที่ทำร้ายพระเอกนะครับชายคนนี้นั้นเป็นอะไรที่เกินมนุษย์มานาจริงๆการที่เขาพ้นผิดมาเร็วขนาดนี้น่าจะใช้เงินในการฟาดหัวคนมามากมายแน่ๆแต่นางเอกตอนนี้ครับคงทำอะไรไปได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละนางเอกในตอนนี้ไม่ค่อยเข้าใจครับในเมื่อคนที่ใช้ช้อนทองเนี่ยต้องชดใช้ทุกคนทำไมอีซึงชอนในร่างของแทยงพระเอกของเราถึงต้องชดใช้หนักกว่าเพื่อนด้วยความตายกันล่ะในขณะที่ฮยอนโดครับแป๊บๆก็ได้ออกจากคุกมาใช้ชีวิตแล้วส่วนยอจินในตอนนี้ก็เสวยสุขครับแต่งงานกับจางกุลมีลูกที่น่ารักด้วยกันในขณะที่พ่อของจองนาราในตอนนี้ก็ได้มาทำงานเป็นผู้ช่วยที่บ้านของยอจินอีกด้วยหลังจากพ้นคุกออกมาเรียกได้ว่าชีวิตของยอจินในตอนนี้กำลังมีความสุขถึงขั้นสุดเลยทีเดียวโดยตัวยอจินเองก็หารู้ไหมว่าคุณพ่อของจองนาราในตอนนี้ครับมีหนี้สินค่อนข้างมากประมาณสองร้อยล้านวอนเลยก็ว่าได้ไม่มีทางครับที่เขาจะหาเงินขนาดนั้นมาจ่ายได้ในหนึ่งอาทิตย์เลยคุณพ่อจองนาราจึงคิดแผนการบางอย่างในการเอาลูกของยอจินครับไปเรียกค่าไถ่ในอนาคตและนี่แหละครับคือสิ่งที่ยอจินจะต้องชดใช้ในอีกไม่กี่วันต่อมาอย่างแน่นอนเพราะเธอไว้ใจพ่อคนนี้มากเกินไปในขณะที่ฮยอนโดในตอนนี้ครับหลังจากที่พ้นคุกออกมาแล้วเขากลับมีอาการที่ไม่ปกติพิการขยับตัวไม่ได้ครับซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าสารเคมีแบบเดียวกันครับกับที่ฮยอนโดใช้จัดการกับแทยงที่แม่เลี้ยงเป็นคนเอาให้เขาเป็นคนทานครับเพื่อต้องการให้ชายคนนี้นั้นทุกข์ทรมานแบบแทยงนั่นเองให้เขาตายทั้งเป็นโดยแม่เลี้ยงก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงฮยอนโดครับไปจนกว่าการสืบทอดมรดกจะเสร็จสิ้นให้ทรัพย์สินทุกอย่างครับตกเป็นของเธอเสียก่อนเมื่อถึงตอนนั้นเธอวางแผนไว้แล้วจะจัดการกับฮยอนโดยังไงเรียกได้ว่านี่ครับคือสิ่งที่ฮยอนโดจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาใช้ช้อนทองคำเป็นอะไรที่โหดร้ายอยู่เหมือนกันนะครับก่อนที่แม่เลี้ยงจะมาเฉลยกับฮยอนโดได้ฟังว่าจริงๆแล้วครับจุนแทเป็นลูกแท้ๆของเธอกับโยฮันมันก็เลยทำให้ฮยอนโดในตอนนี้ค่อนข้างตกใจมากๆที่รู้ความจริงครับว่าจุนแทคือลูกชายแท้ๆของเขาเลยร้องไห้ออกมาอย่างหนักในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปทั้งหมดครับกับจุนแทตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งนางเอกกันบ้างเธอในตอนนี้ครับได้ข่าวว่ามีคนสวนธรรมดาคนหนึ่งเล่นหุ้นจนได้เงินหลายพันล้านในชั่วพริบตาเลยก็ว่าได้เธอก็เลยตั้งใจจะเดินทางมาสัมภาษณ์เขาคนนี้ครับเพราะดูเหมือนว่าเขาคนนี้จะเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงที่อนาคตดูช่างจะสดใสซะเหลือเกินเป็นแค่คนสวนครับแต่กลับกอบโกยเงินได้มากขนาดนี้แล้วนางเอกก็ได้เจอเข้ากับชายคนนั้นแบบเต็มๆซึ่งผลก็ปรากฏว่าชายคนนั้นครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนตัวของพระเอกของเรานั่นเองครับที่ได้กลายมาเป็นคนสวนแบบเต็มรูปแบบแล้วซึ่งนางเอกไม่สงสัยหรอกครับว่าทำไมเขาถึงเป็นคนสวนแต่คนดูสิครับต้องสงสัยไปแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกกันแน่ไม่ใช่ว่าเขาตายไปแล้วหรอเรื่องนี้เลยต้องย้อนกลับไปก่อนที่ฮวังแทยงจะพบกับความตายก่อนที่พระเอกของเราในช่วงเวลานั้นครับจะดื่มน้ำส้มเข้าไปเขากลับโดนสลับตัวตนด้วยช้อนทองคำโดยคนสวนที่บ้านของตนเองนั่นแหละในช่วงเวลานั้นแบบพอดีเด้เลยทำให้พระเอกครับไม่ได้ดื่มน้ำส้มนั้นเข้าไป แล้วกลายเป็นคนสวนไปแล้ว ก็เลยเดินออกมาจากห้องของแทยงด้วยความงงงวย แล้วสวนกับนางเอกด้วย ซึ่งนางเอกในตอนนี้ก็จำหน้าพระเอกไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาในตอนนี้กลายเป็นคนสวนแล้ว ในขณะที่คนสวนตัวจริงในตอนนี้เนี่ยที่ได้กลายเป็นฮวังแทยง ก็หยิบน้ำส้มที่ว่านั้นขึ้นมาดื่ม และเสวยสุขกับทรัพย์สมบัติที่เขากำลังจะใช้ครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ทว่าชีวิตของเขามันช่างสั้นซะเหลือเกิน หลังจากดื่มน้ำส้มเข้าไปได้ไม่นานฮวังแทยงครับก็ไปคุยกับรากมะม่วงในทันที ตายยังเขียดเลยก็ว่าได้ ก่อนที่ตัวพระเอกครับจะออกจากบ้านของฮวังแทยงไป โดยใช้ชีวิตเป็นคนสวนเรื่อยมาครับ จนสามารถประสบความสำเร็จกลายเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงได้ถึงขนาดนี้ในระยะเวลาอันสั้นได้ แล้วนางเอกครับก็ได้เจอเข้ากับพระเอกในตอนสุดท้ายในที่สุด ซึ่งเธอในตอนนี้ก็จำพระเอกไม่ได้หรอก แต่รู้ว่าชายคนนี้ครับมีทัศนคติเหมือนชายคนหนึ่งที่เธอรู้จักมากๆเลย แล้วเธอเองครับก็รู้สึกคุ้นเคยกับเขาอย่างบอกไม่ถูก ยังกับว่าเราสองคนครับเคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม แล้วซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ตัดจบลงไปอย่างเป็นทางการ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวใน Golden Spoon อี พี สุดท้ายได้จบไปเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของการมีชีวิตอยู่ของพระเอก ว่าทำไมโดนจัดการไปแล้วครับ ถึงยังไม่ตายกันแน่ ผมเชื่อมีหลายๆคนครับที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ยังคงงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งจะขออธิบายช้าๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกรอบนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนที่พระเอกของเรานั้นจะเดินเข้าไปที่ห้องของตัวเอง แล้วดื่มน้ำส้มมรณะนั้นเข้าไปทว่าก่อนที่พระเอกจะกลืนมันเข้าไปเนี่ยไอ้เจ้าชาวสวนที่ย้ายมาอยู่บ้านพระเอกได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ได้ใช้ช้อนทองคำของตนครับในการสลับตัวตนของพระเอกเป็นครั้งที่สามแบบพอดี จนเจ้าคนสวนคนนั้นครับได้กลายเป็นฮวังแทยงได้ประมาณสามวิ พระเอกก็เดินออกจากห้องของแทยงไป แล้วคนสวนก็เดินเข้าห้องของแทยง แล้วดื่มน้ำส้มไปแทนพระเอก ก่อนที่เขาจะเดี้ยงไปในเวลาต่อมา ส่วนพระเอกของเรานั้นที่โดนสลับตัวตนครับ ก็ลืมความทรงจำทุกอย่างที่มีของตัวเองไปจนหมดเกลี้ยง กลายเป็นคนสวนแบบเต็มตัวเลย ไม่ว่าซึงชอนหรือว่านางเอกก็ตามครับ ก็ไม่สามารถจำตัวตนเก่าของพระเอกได้ เพราะว่านี่คือกฎเหล็กของช้อนทองครับ ว่าใครก็ตามที่เป็นฝ่ายถูกสลับตัวตนนั้น คนคนนั้นจะเป็นฝ่ายที่ถูกลืมความทรงจำทั้งหมดที่ผ่านมา แล้วกลายเป็นคนที่โดนสลับแบบเต็มรูปแบบ ส่วนคนรอบตัวครับก็จำตัวเขาไม่ได้ด้วย เรียกได้ว่านี่ครับเป็นตอนจบที่เซอร์ไพรส์คนดูอย่างผมมากๆเลย ไม่คิดว่าตัวซีรีส์ครับจะคิดได้ลึกแล้วก็ไกลถึงขนาดนี้ได้ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ และผมก็แอบคิดนะครับว่าถ้ามีภาคสองมันน่าจะสนุกมากขนาดไหนกันนะ ว่าพระเอกครับจะสามารถกลับมาอยู่ตัวตนที่แท้จริงของเราได้หรือเปล่า กลับไปเป็นอีซึงชอนครับที่ครองรักกับนางเอกไปจนวันตาย แถมแต่ละคนในตอนนี้นั้นก็ได้รับผลที่ตามมาของช้อนทองกันทั้งหมดแล้ว เลยได้ว่าเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบอีกเรื่องหนึ่งจริงๆครับ เอาล่ะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องหนังใหม่ๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง ช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ใหม่ๆมันๆ เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด Subscribe กันไว้ได้เลยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละหนึ่งไลค์จะเป็นกำลังใจอย่างมากครับให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และสุดท้ายจริงๆครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟัง YouTube และเบื่อหน่ายการมีโฆษณาขึ้นมาคั่น อย่าลืม YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินด้วยนะครับเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้วเนี่ยโฆษณาที่ขึ้นมากวนใจเพื่อนๆจะไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีกเลยใครเป็นสายฟังเพลงชอบทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ทำได้ด้วยและใครที่มีโปรเดิมอยู่ก็สามารถย้ายค่ายมาสมัครกับแอดมินได้ด้วยนะครับสนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ Line แอดมุมบนหน้าจอครับแอด Marble ร้านนี้แอดมินช่องนี้เป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัยสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ